สวัสดีค่ะ Minnie Pimprapa ตรงมั่นไพบูลย์นะคะ วันนี้มินนี่จะมาเล่าประสบการณ์การขับรถแบ็คโฮของตัวมินนี่เองให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะคะ ว่าที่บ้านของมินนี่ทำงานรับเหมาถมที่ขุดบ่อ และก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับรถแบ็คโฮอยู่แล้ว มินนี่เลยเข้าถึงรถแบ็คโฮได้ค่อนข้างง่ายค่ะ แต่มินนี่ก็ไม่เคยได้ลองขับเองดูสักทีนะคะ ทุกๆช่วงวันหยุดนะคะ คุณพ่อของมินนี่นะคะ ก็จะพามินนี่ไปทำงานด้วยค่ะ เริ่มจากการที่ให้มินนี่ไปนั่งดูเฉยๆว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วคุณพ่อก็จะคอยสอนตลอดค่ะว่า ถ้าเจอปัญหาแบบเนี้ยเราต้องแก้ไขยังไง จนมินนี่เริ่มโตขึ้นค่ะ คุณพ่อก็เริ่มให้มินนี่ช่วยทำงาน โดยให้มินนี่เป็นเด็กเก็บตั๋วดินค่ะ เวลารถ10ล้อมาส่งดินใช่ไหมคะ มินนี่ก็จะคอยแบบเซ็นรับตั๋วแล้วก็เก็บตั๋วดินไว้ค่ะ และนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการขับรถแบ็คโฮของมินนี่ค่ะ วันนั้นค่ะ มินนี่ก็เก็บตั๋วดินตามปกติใช่ไหมคะ มันไม่ปกติตรงที่มันมีรถแบ็คโฮคันหนึ่งว่างค่ะ คุณพ่อเลยให้มินนี่ขึ้นไปลองขับดูค่ะ คุณพ่อไม่ได้สอนอะไรเลยนะคะ บอกแค่ว่าลองโยกๆดูเดี๋ยวก็เป็น มินนี่ก็เลยลองทำตามดูค่ะ แรกๆมินนี่ว่ามันก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ามันมี control สองข้างอะค่ะ เวลาจะตักดินอะมือสองข้างเราต้องผสานกันค่ะ เวลาจะเดินหน้ามันก็จะมีตัวเดินหน้าถอยหลัง แต่ไม่นานค่ะมินนี่ก็เริ่มควบคุมมันได้ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ คุณพ่อก็ให้มินนี่ไปช่วยขับแบ็คโฮค่ะ มันเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มินนี่ได้ขับแบ็คโฮแบบทำงานจริงๆจังๆ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น มินนี่ทำรถแบ็คโฮจมลงในโคลนค่ะ เพราะมินนี่ไม่รู้ไงว่ารถแบ็คโฮอ่ะมันต้องอยู่บนแผ่นเหล็กใช่ไหมเวลาจะเดินหน้าหรือถอยหลังอ่ะมันต้องขยับแผ่นเหล็กไปด้วย แบบวันนั้นอ่ะมินนี่รู้สึกผิดมากเลยค่ะ เพราะว่ามินนี่ต้องทำให้คนงานทุกคนอ่ะกลับบ้านช้า เพราะว่าทุกคนอ่ะต้องมาช่วยเอารถแบ็คโฮอ่ะขึ้นจากบ่อโคลนนั้นค่ะ แล้วมินนี่ก็แบบคิดว่าเฮ้ยคุณพ่อต้องดุแน่ๆเลยเพราะว่าแบบมินนี่เป็นคนทำให้รถมันจมลงไปแล้วแบบทำให้คนงานกลับบ้านช้าแบบนั้นมินนี่แบบเฮ้ยต้องโดนแน่ๆพอนำรถแบ็คโฮขึ้นมาได้นะคะ ระหว่างทางกลับบ้าน คุณพ่อก็ไม่ได้ดุอะไรมินนี่เลยค่ะแบบแถมยังบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วก็สอนค่ะว่าต้องทำยังไงไม่ให้รถมันจมโคลนค่ะ หลังจากจบงานนี้นะคะมินนี่ก็ได้ช่วยงานคุณพ่อต่อมาเรื่อยๆค่ะจนมาเจออีกงานนึงค่ะ ที่แบบมินนี่จะจำไปจนตายเลยค่ะเพราะว่าวันนั้นอะมินนี่ก็ไปขับรถแมคโครตามปกติใช่ไหมคะตักดินขึ้น6ล้อพอตักเสร็จอะรถ6ล้อมันก็ยังไม่ออกไปสักทีค่ะมินนี่เลยคิดเล่นๆว่าแบบถ้าเอาบุ้งกี่ไปเคาะกระจกอะเขาคงแบบต้องออกรถได้แล้วนะอะไรแบบเนี้ย ด้วยความที่มินนี่คิดเล่นๆใช่ไหมคะ แต่ว่ามินนี่อะกลับไปทำจริงๆค่ะมินนี่ก็เอาบุ้งกี่อะไปเคาะตรงกระจกหน้ารถ6ล้ออะค่ะ พอมันเคาะปุ๊บใช่ไหมคะแบบมินนี่เคาะปุ๊บกระจกแตกปั๊บมินนี่ช็อกแบบเฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นนะทำไมไม่เป็นแบบที่คิดเลยอะอะไรแบบนั้นแบบมินนี่รีบกระโดดลงจากแบ็คโฮเลยค่ะไปดูพี่คนขับอะเพราะว่าเขานั่งอยู่หน้ารถใช่ไหมคะสรุปเขาก็ได้แผลจากเศษกระจกที่แตกลงมาค่ะแต่มินนี่นี่แบบ ตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยค่ะกลัวคุณพ่อดุแล้วก็แบบรู้สึกแบบว่าทำไมตัวเองคิดตื้นขนาดเนี้ยที่แบบเอาเหล็กไปเคาะออกกระจกอะแบบมันไม่ใช่อ่ะแล้วมินนี่ทำไปได้ยังไงมินนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่แล้วพอจบงานนี้นะคะมินนี่ก็ไม่ขอรับค่าแรงค่ะเพราะว่าแบบมินนี่รู้สึกผิดกับคุณพ่อที่คุณพ่อแบบต้องเอาเงินอะไปเสียค่าซ่อมกระจกรถ6ล้อค่ะ ไม่รู้นะคะว่าประสบการณ์หรือว่าวีรกรรมกันแน่ จริงๆก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์นะคะที่อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ แต่ขอเล่าแค่นี้ก่อนนะคะ มินนี่ก็เริ่มขับแบ็คโฮมาตั้งแต่มัธยมต้นนะคะ จนถึงปัจจุบัน เวลาที่ผ่านมานะคะทำให้มินนี่ได้รู้อะไรหลายๆอย่างค่ะ ได้เรียนรู้แบบถึงความ อดทน การเอาตัวรอด การมีน้ำใจอะค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ คือคุณค่าของเงินค่ะ เพราะว่ากว่าจะทำงานผ่านพ้นไปแต่ละวันเนี่ย มันเหนื่อยจนใจจะขาดเลยค่ะ <laughs> ฟังถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆคงจินตนาการไปว่ามินนี่ตอนนี้คงขับรถแบ็คโฮเก่งขั้นเทพแล้วใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ความจริงแล้วค่ะ มินนี่ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะคะ ยังคงต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ มินนี่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ มินนี่จะเก่งแบบที่มินนี่หวังไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ฟังจบ